วันนี้ก็หว่านปุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ หว่านปุ๋ยยางเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ยางที่เราผสมแล้วนะคะ 16 20 0 00 60 46 00 แม่ปุ๋ยเหมือนเดิมค่ะ ดูหน้ายางกัน หว่านปีนี้เราจะหว่านสองรอบ รอบแรกก็จะเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ รอบสองเราก็จะหว่านปุ๋ยอนินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ หน้ายางพี่ อันนี้เขาทำเป็น ดูอย่างสูง อย่างสูง ก็พอได้อยู่ ก็ได้อยู่ นี่หน้ายาง ตัวนี้คือหน้ายาง ก็เป็นแผลก็ไม่สวย ไม่สวย แต่ว่าก็ไม่แย่นะ น้ำยางออกดี กลิ่นก็โอเคนะคะ ไม่เหม็น อาจจะเป็นเพราะชินก็ได้ ปุ๋ยที่เราหว่านเราก็จะหว่านระดับนี้ ความหนาความบางระดับนี้ค่ะ ประมาณเฉลี่ยแล้วจะตกต้น 3 ขีด 3 ขีดต่อต้น เราก็ทายาหน้ายางไว้ ยาวมาก สองหน้า สามหน้า ดู มีสอยอยู่ข้างบนด้วย มีสอยงาม เปลี่ยนคนตัดยางบ่อยก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะดูฝีมือแต่ละคนที่มาทำที่มาตัดยางให้เราเนี่ยก็จะเป็น ความหนักเบาคนละแบบ สวยไม่สวยดูต้นนี้ ต้นยาง โอ้ ไม่มีการชักร่องชักร่องอะไรเลย ตัดตามอัธยาศัยมากรอบต้นเลย นี่คือยางที่ไม่ออกแล้ว หน้าตาย เนี่ย นี่แหละ เนี่ย ต้นเนี้ย ไม่มีน้ำยางออกแล้ว เนี่ย นี่คือต้นยางที่หน้าตาย เราก็จะปลดลวดปลดอะไรออกให้หมด แล้วเราก็จะดูแลมันไป ก็ใหญ่ระดับหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าดูนี่นี่ต้นยางเนี่ย ดู ตรงไหนกรีดได้ก็กรีด เนี่ย สอย สอย ดูเขาทำ ถ้าเราทำเองไม่ได้เราก็ซีเรียสกับเขาไม่ได้นะคะ <laughs> ให้สัตว์งานทำ น้ำยางออกดีอยู่ ก็เต็มถ้วยเนาะ เขาก็พยายามทำให้เราอยู่ระดับหนึ่ง วันนี้หว่านปุ๋ยจ้า เราก็จะใช้แม่ปุ๋ยสูตรเดิมสูตรของเราเองที่เราได้การผ่านการอบรมจากศูนย์วิจัยเขาก็จะแนะนำว่า ถ้าเราใช้ยางนะไอปุ๋ยสูตรนี้มันก็จะโอเค ก็ตามวิชาการเขาหน่อยเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ